สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์นะคะ อันเนื่องมาจากดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะ โคจรย้ายราศีนะคะ ไปได้ตำแหน่งเทวีโชคจะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกันย์นั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่17กันยายนไปจนถึงวันที่16ตุลาคมหรือถ้าท่านใดนะคะที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงวันที่17พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่15ธันวาคมปี64นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะยังอยู่ที่ภพสหัชชะของชาวราศีกันย์ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานั้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะเดินทางอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุมีเกณฑ์จะเจอของแหลมของมีคมหรือมีเกณฑ์จะถูกทำร้ายหรือมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะแต่หลังจากวันที่16ธันวาคมปี64นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะก็โคจรย้ายราศีนะคะมาได้ตำแหน่งเทวีโชคและก็อยู่ในภพพันธุนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะย้ายมาอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเทวีโชคนี้นะคะก็มีพละกำลังนะคะที่จะช่วยชาวราศีกันในเรื่องของบ้านเรื่องของรถและก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี64นี้แล้วนะคะชาวราศีกันจะมีปัญหาตรงจุดนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะแต่เมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้ก็ส่งผลนะคะไปถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ทำให้ชาวราศีกันในเรื่องของบ้านรถและก็อสังหาริมทรัพย์มีการแก้ไขนะคะไปในทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ รวมไปถึงนะคะบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมีงานใหม่เข้ามาซึ่งตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี64นี้เช่นเดียวกันนะคะการงานตรงนั้นนะคะบางท่านก็โดนปิดกิจการไปบางท่านก็โดนปิดแบบชั่วคราวบางท่านนะคะก็ไม่สามารถที่จะทำงานตรงนั้นได้นะคะมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะก็น่าเห็นใจชาวราศีกันเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามาในภพพันธุก็ส่งพลังไปจนถึงนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็มีเกณฑ์การแก้ไขแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีเลิศค่ะก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะให้มีความอดทนรอนะคะจนถึงเดือนเมษายนปี65เป็นต้นไปนั่นแหละค่ะเป็นปีของท่านแล้วนะคะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะเดินคู่กับดาวพระพุธ ดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของชาวราศีกันเองรวมไปถึงเรื่องของการงานนะคะ ดังนั้นค่ะ ในเมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคก็จะส่งพลังให้ถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าการงานของท่านนะคะ เริ่มดำเนินการไปในทางที่ดีขึ้นไปตามลำดับแล้วนะคะ อย่าท้อแท้นะคะ อย่าสิ้นหวังแล้วก็ขอให้มีกำลังใจแล้วสู้นะคะ รอประมาณปี 65 เป็นต้นไปนะคะ ในเดือนเมษายนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างของท่านก็จะดีไปตามลำดับเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่นะคะ วันที่ 10 กันยายนปี 63 เป็นต้นมาจนถึงเดือนมีนาคมปี 65 ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะคะ ชาวราศีกันนะคะจะเจอปัญหาอะไรมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการเงิน เรื่องอสังหาริมทรัพย์การงานรวมไปถึงความรักความผูกพันนะคะ ความรักที่ผ่านมานะคะ ผิดหวัง ความรักที่ผ่านมาโดนคนหักหลังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จีราก็ขอให้กำลังใจชาวราศีกันนะคะ ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อแท้ต่อชีวิตนะคะไอ้ที่ผ่านมาขอให้เป็นบทเรียนนะคะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับท่านในสิ่งที่ดีๆค่ะ ไม่ว่าเรื่องการเงินการงานรวมไปถึงความรักนะคะ เนื้อคู่ของท่านจะมาแล้วนะคะ ขอให้รอจนถึงเดือนเมษายนปี 65 เป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษายนปี 66 นะคะ 1 ปีเต็มๆค่ะ ที่ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จีราก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันนะคะ มีกำลังใจแล้วก็สู้กับปัญหาทุกวันนี้ไปให้ได้นะคะ เพื่อรออนาคตที่สดใสในวันข้างหน้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ฟังคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ก็อย่าลืมนะคะนำคำพยากรณ์ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ